ครับพี่วัดเงียบเลยพี่วัดครับ แฟนมวยครับคืนนี้ แดงนี่ขวัญข้าวน้ำเงินนี่จ้าจ๋า เรียนอย่างนี้นะครับขวัญข้าวนี่มีโปรแกรมเดือนธันวาครับ วันที่8ธันวาออกช่อง8ช่อง8 27ครับต่อยกับปอเลียนะครับค่าตัว 20,000 บาทนะครับต่อย hardcore วันนี้ถ้าเกิดจ้าจ๋าชกสนุกผมขึ้นรายการใหญ่ให้ครับค่าตัว 10,000 บาท เดือนธันวานะครับรอดูว่าจะสนุกไหมรอติดตามช่อง 8ครับรอติดตามช่อง 8 วันที่ 23รุ่งนภาครับวันที่ 4แก้วใจพอเมืองเพชรนะครับ ช่อง 8 27ครับรอติดตามมวยหญิงหลังจากนั้นก็จะเป็นวันที่ 4 ธันวาครับเทิดไทยองค์ราชันนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดมวยหญิง 4 คู่ค่าตัวคนละ 35,000 นะครับผมพยายามจะทำให้มวยหญิงวงการมวยของเมืองไทยได้ค่าตัวนะครับมวยชายของเราช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 ช่องแม็กช่องอะไรเยอะไปหมดมวยหญิงของเราส่วนมากค่าตัวน้อยมากนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ช่วยดันมวยหญิงให้ค่าตัวแพงที่สุดขวัญข้าวไป 20,000 นะครับวันที่ 8 เดือนธันวาให้กำลังใจน้องด้วยครับขอบคุณครับ
พี่น้องครับ ผมให้พี่น้องท่านผู้มีเกียรติครับ ดวงตาทุกดวงนะ มาดูมวยคู่นี้พี่น้องครับเนื่องจากว่า นักชกมุมแดงเจ้าขวัญข้าวนี้ ผมตั้งฉายาว่า เป็นนักมวยขี้ลืมนะพี่น้องครับ ลืมเกียร์ถอยหลังไว้ที่บ้านเดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียว และเป็นมวยอยู่ในแผนสร้างของทีมงาน ภูมิใจไม้แก้วหรือว่าคุณเล็ก เด็กคนนี้จะมีโอกาสชิง WBA นะอาจจะไปชิงไอ้ WBMF นะครับสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกติดตามดูนะ นี่คือมนุษย์หินคนใหม่ของประเทศไทยนะฮะ ดูว่าคุณเล็กจะสร้างได้แค่ไหนติดตามครับวันนี้ประการวอร์มเครื่องอัดนะวอร์มอัพเครื่อง ดูว่าจะแค่ไหนยังไงติดตามนะ น้ำเงินก็ไม่ใช่ธรรมดาพี่น้องครับผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่ต่ำกว่า 50-60 ครั้ง แพ้ชนะผมไม่รู้ดูเอาเองครับถ้ามาพากมวยแล้วออกโง่นะฮะ แต่ถ้าไปเล่นเองก็รูดไปมาขามเป็นประจำฮะดูครับดูให้มีความสุขครับพี่น้องครับ
ใช่ครับพี่วัดน้ำเงินโชคดีวันนี้ผมขึ้นให้รายการวันที่ 21 ธันวาครับรายการใหญ่ค่าตัว 10,000 บาทเลยครับจ้าจ๋านะครับวันนี้ทำหน้าที่ให้ดีครับ
ครับผม ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วขวัญข้าว เอาปรบมือให้กับมวยหญิงคู่แรกคืนนี้ได้ดังๆหน่อยเร็ว ขอบคุณครับที่ไม่ขี้เหนียวเสียงปรบมือครับ
ครับชกกัน5 ยกนะครับ เพชรฟ้าเล็กเกียรติพนมชัยนะมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เลยนะ มามุมระฆังเลยนะหัวหน้าก็ได้นะเพื่อนก็ดีนะมาเลยนะ
รีบไปเลยหนุ่มรีบไปเลยเพิ่งเดินเราไปเมื่อกี้นี่
ข้าวกาสูงๆนะ
เรามาดูที่ว่าคาถา
นักมวยอยู่กับที่นะให้พี่เลี้ยงมานะ
คู่นี้กี่ยกครับนักแขกกี่ยกนักแขก
ข้าวกาสูงๆนะลูก
5 หรือ 3 5 ยกครับพี่น้องครับ2
ยก
พัก 2 5 ยก2 พัก 2
ดูนะครับ แล้วก็ แบบพวกมาติดพันนะครับนักมวยที่ว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวมาต้องแจ้งด้วยนะต้องแจ้งด้วยนะ
เราต้องเล่นเหมือแดงแต่ถ้า
ดูนะครับบนเวทียกแรกก็ได้ยกแรกคือยกที่หนึ่ง ดูนะครับ
เราเล่นฝั่งไหน
มุมแดงที่ขวัญข้าวลูกพ่อเสือนะครับน้ำเงินจ้าจ๋าสิทธิ์ป๋าหนึ่งนะครับ ดูครับ ดูครับ
อย่ารับอย่ารับอย่ารับ
ดูนะคือ เพราะว่าทุกงานเป็นงานกุศลด้วยนะไม่ได้เก็บไปพวกกระทางแม้แต่บาทเดียวนะที่ว่า จากใจจริงนะผู้พันนะแต่ว่าอีกสิ่งที่จะเลยบอกว่า อย่า มาหลอกมาโกหกกันไม่ได้นะใหม่ก็ต้องว่าใหม่ด้วยกันนะ
ต่อยหน้าต่อยล่าง
นี่บางครั้งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวมานะนี่เขามาแจ้งผมนะผมก็นะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดนะ
เข้าแย้ไปแย้ไป ใกล้
เพราะว่าในวงการมวยก็อย่างนี้นะ มันก็ต้องสนองคำพูดเอาไว้นะ
เดินใกล้ ใกล้ๆดิ บังด้วยดิบังด้วยบังด้วย
นี่บนเวทีนะครับยกแรกคือยกที่หนึ่งชกกัน5
ใกล้ใกล้ใกล้
ยกนะครับ
บังบังใกล้ๆ
นี่ครับ
เตะ
ประเภท ดีด้วยกันว่างั้นเลยนะ ดูนะ มุมแดงนี่ขวัญข้าวนะครับน้ำเงินนี่จ้าจ๋านะครับ
กระแทกไปเข้าแทงไป เตะ
ดูนะขยับเลยนะครับ
เข้าแทงไปแทงไป
ดูนะ เปิดเกมไว้งั้นนะอ้าวดูนะหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่ง ครับมวยคู่ต่อไปนะครับชกเป็นคู่ที่ห้าหัวหน้าคณะฟังให้ด้วยนะครับ รอเพชรลูกสวนนะครับจะพบกับลูกต่อทุกคุ72ยิมนะครับต่อด้วยคู่ที่หกครับเพชรพิทักษ์สอสมิงพลายนะครับวันนี้พบกับยอดฝันศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับ ยอดบัวงามลูกบัวหลวงครับพบกับโตโต้สิทธิ์ปัญจพลนะครับต่อด้วยคู่ที่แปด
เข้าก้าวเข้าไปเตะเข้าไปต่อยนะ
พายุวินัยฮาร์ดแวร์นะครับพบกับก้องดนัยติดอภพลนะครับแล้วก็คู่ที่เก้านะครับ เอกวันสิทธิ์ปัญจพลนะครับพบกับเพชรน้อยสอสมิงพลายนะครับ แล้วก็คู่ที่10นะครับ คู่ที่10นี่ก็เรียกว่าน้องใหม่วินัยฮาร์ดแวร์นะพบกับนนทกิจสิทธิ์อำพลนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ
เนี่ย
แล้วก็11ครับร้อยแก้ว สิทธิพระ วิษณุเทพนะพบกับพรวาลียุ้ยการช่างนะครับห้องนี้ก่อนนะครับ
ขอต้อนรับนะถ้าเกิดเสียวิมล วินัยวิมลศรีสุภาพมานะขอต้อนรับ
ข้าวไม่รอแต่เยอะๆนะ
หัวหน้าคณะทุกท่านนะฮะที่มีส่วนสำคัญในวันนี้ นะฮะไม่เลือกชั้นวรรณะทุกคนเหมือนกันหมดนะเหมือนกันหมดมีอยู่ 2,000 ล้านก็กินแค่อิ่มมี280ก็ฟาดแค่อิ่มเหมือนกันอร่อยที่ปากออกมาเหมือนกันหมดดีหรือชั่วนะยกที่สองของมวยหญิงคู่นี้ครับพี่น้องครับ
ดูครับ
ข้าวตีนน้ำก่อนนะ
ติดตามนะยกที่สองของมวยหญิงคู่นี้บนเวทีครับ
น้องๆที่อยู่ขอบเวทีนะครับช่วยกรุณาขยับตัวด้วยนะครับไม่ได้อันตรายนะครับน้องๆเอ้ย ลงเลยนะลงเลยลงเลยนะครับอันตรายนะครับ
ข้าวเตะ
เพราะว่าบางครั้งบางคราวเดี๋ยวมีมวยใหญ่นะครับ
เตะเลย
เดี๋ยวเนี่ยน้องอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวอย่ายาวกระทุ่มแบนมาเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะ
ข้าวเตะ
เอาบนเวทียกที่สองนะครับ
ไปข้าวเตะดิเตะ เตะเลย
ดูนะขยับเลยนะครับเป็นมวยป่าด้วยกันนะครับดูนะครับ เอาดูนะครับดูว่าน้ำเงินอาจจะเป็นเรื่องว่า ดูนะขยับเลยนะ
ที่สองมองใกล้ๆออกขวาแล้วโต้
ดูนะ ดูนะนี่ฝี
ไปก่อนข้าวเตะ
เขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือที่จะการไว้งั้นเลยครับดูนะมีอนาคตเลยนะครับ
เตะก่อนดิ
ดูนะ นี่ครับ เอาใกล้ๆกันนะบนเวทียกที่สองนะ
เขาเตะเขากลัวแล้วนะเขากลัวแล้วนะเขาเดินเตะเลยเขากลัวแล้วเดินเลย
ขยับเลยครับเอานะครับ น้ำเงินได้ล่างแดงได้บนไว้งั้นเลยดูนะ
เดินไปเลยเขากลัว
นะครับดูนะต่อยครับ น้ำแดงนี่ต่อยหนักๆนะต่อยขวาด้วยนะ ดูนะ ไม่ว่าได้เปรียบเสียเปรียบคนละแบบคนละอย่างไว้งั้นนะบนเวทียกที่สองนะครับ
ข้าวเตะต่อยเตะต่อยดิ ออกมา
เอาเดินครับเดินครับ
ข้าวออกมาแล้วเตะ
น้ำเงินเปลี่ยนการแล้วเป็นมวยซ้ายบ้างครับน้ำเงินครับ หมดยกที่สองครับหมดยกนะครับ ครับมวยคู่ต่อไปนะครับชกเป็นคู่ที่ห้านะครับรอพิษลูกสวนนะครับจะพบกับลูกต่อทุ่งคุ72ยิมนะครับเตรียมไว้เลยนะครับ แล้วก็ชกเป็นคู่ที่หกครับ เพชรพิทักษ์สอสมิงพรายนะครับจะพบกับยอดขวัญศูนย์เยาวชนคลองเตยนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับ
ข้าวฮุกอ่ะ
ยอดงามลูกหลวงครับพบกับโตโต้สิทธิ์ปัญญพลนะครับเตรียมไว้เลยนะครับตอนนี้ก็ได้ไว้แล้ว13คู่กันเตรียมไว้ สิบปาเนกปาเนกครับมาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์มุมระฆังด้วยนะครับเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
เน้นๆนะข้าว
ขอขอบพระคุณครับท่านประธานใหญ่ครับประธานอำนวยการการจัด
จังหวะสองในสองเลยนะรู้เปล่า
ท่านอำพลจิตสนองชาติ ท่านรอง
รู้เปล่า
ธีรพงษ์เชื้อบัณฑิตติดตามด้วยท่านนครพันดอนและอุดรจิตสนองชาติ
ข้าวไก่อย่าตกนะ
สี่ท่านนี้ถือว่าเป็นหัวงานหลักยกต่อไปจะยกที่3ครึ่งทางแล้ว นะฮะ ถ้าแซ่จดแซ่จ้องมองกันเหมือนปลากัดจัดจะชกแล้วยังมาเต้นเป็นหน้าที่ของกรรมการบนเวทีครับคู่นี้ต้องดุเดือดนะต้องดุเดือดกว่านี้ ยกที่3พี่น้องครับดูแต่ว่าใครจะหลงเหลี่ยมหลงทางกันครับดูครับ
ดูนะครับยกที่3ครับบนเวทีนะครับดูนะครับ ดูนะครับเขาเรียกว่าเป็นแดงก็ได้บนนะครับน้ำเงินก็ได้นะครับได้เปรียบเสียเปรียบคนละแบบคนละอย่างครับเดินครับดู
กระพริบตาครับอยู่ครับ รถถังคันใหม่ของกรุงเทพ
ดูนะครับ
ดูครับสับขาอีกแล้ว
หนักๆกันเลยว่างั้นเลยนะดูนะ
ซ้ายคืนครับ1-2ตามด้วยแข้งขวามาอีกแล้วนะมาดูนอกดูในดูเอาเองครับดูในดูนอก นี่คือรถถังคนใหม่จากกทมครับ เดินได้เดินไปยุบไม่ยุบดูเอาเองครับ เดินเข้าหาตามแบบฉบับประเภทถอยหลังแล้วหกล้ม เร็ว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 นะครับนี่ครับนี่คือรถถังคนใหม่ออกหมัดทุกเรื่อง ต้านอยู่ได้ต้านไปต้านมาหมัดกับแข้งโอ้ยเดี๋ยวดูใน ไอ้ ดูครับไอ้ นี่แหละฮะ ต้านให้อยู่ลูกต้านให้อยู่ออกแข้งผนวดหนวดเข้ามา เร็ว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 ยกสามแล้วเร็วขวา ออกได้ออกไปซ้ายแม่หลงทางเหมือนกันหลงเหลี่ยมหลงแข้ง
หมดยก
ซ้าย
ที่3ครับหมดยกนะครับ
พี่น้องครับ ถ้าเห็นว่ามวยหญิงคู่นี้สนุกอย่าขี้เหนียวเสียงปรบมือครับปรบมือเป็นกำลังใจให้มวยหญิงบนเวทีหน่อยเร็ว ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่มีน้ำใจนะ นี่เขาเรียกว่าดูฟรีแล้วยังมีน้ำใจ คู่ต่อไปครับเรามาดูหมูบินคู่ต่อไปนะ หมูบินมาชกเสร็จอย่าลืมหัวหน้าคณะพาไปฝากท้องด้วยนะฮะ
ข้าวอย่ารับดิ
มาแล้ว
พิษลูกสวนนะครับ
ดูแล้วรอฟิก
ชกเป็นคู่ที่ 5คู่ต่อไปนะครับมันนับโรเวนนะครับพบกับลูกต่อผู้72ยิมนะครับชกเป็นคู่ต่อไปนะครับคู่ที่5นะครับ
รอฟิก
เปิดเลยเปิดเลย
หมูบินคนต่อไปครับ
ข้าวเตะขาเยอะ
รอฟิกไม่ทราบว่าเอวอยู่ไหนนะฮะ ไม่ ถ้ามองเผินๆจะคิดว่า นี่แหละหมูบินมหาการเลยล่ะ
เขาได้ยินไหม
ยกต่อไปจะไปยกที่สี่พี่น้องครับโดยมีความสุขนิ้วเทวดาหงายสองมือแล้วนะฮะ หายปุ๊บหันมาฟุบเลยนะฮะ
ครับบนเวทีผ่านมาแล้ว3ยกด้วยกันนะครับ มุมแดงก็นี่นะครับขวัญข้าวลูกพ่อเสือน้ำเงินจ๊ะจ๋าสิทธิ์ป๋าหนึ่งครับ นี่
ข้าวบังด้วยนะข้าวอย่ารับไม่รอนะข้าว
นี่มาแล้วครับหมูบิน
ดูนะ
นั่งนี้ลูกนั่งนี้เลย
เอายกต่อไปนี้นะเป็นยกที่4นะครับ
มาลูก หมูบินนะฮะ
นี่นะครับขยับเลยนะครับ เรียกว่าฝีไม้ลายมือเรียกว่าจัดจ้านด้วยกันว่างั้นเลยนะครับ
เรียน
ดูนะ
ชั้นไหนนะครับ อะไรนะป.2 เหรอเนี่ย
น้ำเงินนี่ประเภทผิวเลยว่างั้นเลยดูนะครับ ดูนะครับส่งล็อกเลยนะ ดู ในครับในนะครับ
นอกดูในดูบนเวทีครับ ขอต้อนรับเสียอุ้ม
ดูนะครับ
หัวหน้าค่ายลูกหลานพ่อนักสู้ชีวิตคนใหม่ครับวันนี้ มีทั้งของนอกของในมีหมด
ดูนะครับ นะครับ
เอาให้น้องเลยเอาเดิน
มวยคู่นี้บนเวทีมวยคู่นี้นะครับออกอาวุธต้องออกให้ถูกนะครับผิดนี้ขาดทุนทันทีเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับดูเอาเลยนะครับดูนะครับ ดูนะครับไปนะครับ ดูนะครับดูเอา แหมเข่าฝาฝานะมุมน้ำเงินนะดูนะครับ ดูนะครับดูดู ดูนะครับ
ความรุนแรง ดูความรุนแรงดู อยากดูได้ดูอยู่แล้ว อ้าว
ขยับเลยนะครับดูนะครับ เอาล็อกในครับล็อกในนะครับแม่ กรรมการบอกไปชกกันกลางเวทีนะครับดูนะครับขอมาเตะซ้ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าตัวเองเสียหลักครับ ไม่เป็นไรนะ ดูแต่นะครับมุมแดงครับประเภทดูนะครับออกวุธในครับล็อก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 ยกที่สี่ ครับคู่ต่อไปเป็นคู่ที่ห้านะครับรอเพชรลูกสวนนะครับมานั่งรอไว้แล้วพบกับลูกตอง พุ่มพุ72ยิมนะครับ
อยู่นั่งบนอยู่แล้วนะแขกนั่งตรงนี้อยู่แล้วนั่งบนเลยเดี๋ยวปล่อยตัวทั้งบนเลยคนนี้รอฟิกคนเดียวเนี่ย
คู่ต่อไปนะครับ
เอาขอเสียงเชียร์แฟนรอซิกหน่อยเร็วป.2 ครับผมบอกกับเด็กม.5 แล้วนะ รอฟิกนั่งตรงนี้อยู่แล้วนะฮะ ปล่อยขึ้นทางนี้เลยคนนี้ เอาคนนี้ปล่อยขึ้นทางนี้คนนู้นปล่อยนู้นตามลำดับยกต่อไปจะไปยกที่5 ลงครับรบกวนรุ่นลงนะรบกวนรุ่นลงนี้นึงมันจะได้ไม่หอนนะ
เข้าไม่หนีนะ
นั่นละ นิดเดียวนะลดลง
เตะมาเตะกลับเลยเข้าไวๆ
1 2 3 4โอเคครับโอเคโอเค อ่ะโอเค โอเคครับ ยกต่อไปจะเป็นยกที่5ของมวยหญิงคู่แรกคืนนี้ ชอบน้ำเงินเอาปี๊บมาใส่ชอบแดงเอาเข่งมาด้วย action น่าดูแล้วผมมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ น่ารักทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยหุ่นน่ารักครับ
ข้าวเตะด้วยนะ
ละครังเตือนพี่เลี้ยงลง ยกเดียวก็เสียวถึงเงินในกระเป๋าเข้าตัวถูก
เตะด้วย
กินข้าวกับน้ำพริกก็อร่อยเข้าตัวผิดต้มยำปลาเนื้ออ่อนปากก็จืดครับ นะ อย่างนี้กระจับต้องผูกหรือเปล่าเนี่ย
ยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ
ยกที่5
ใส่ท้องด้วย เร็ว
ดูนะดูนะเอา
ดูเอาเองนะฮะดูเอาเอง
ดูนะยกสุดท้ายแล้วครับดูนะ ไปครับใน ดูนะ ดูนะตีแล้วหนีได้นะยกสุดท้ายแล้วนะดูนะ กรรมการว่าไปชกกลางเวทีนะครับ เวทีนี้ของมนุษย์การช่างมนุษย์รุ่งโรจน์เรานี่นะ ดูนะเอาแล้วในแล้วใน แม่
เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว
ครับหมดยกที่ห้าหมดยกสุดท้ายนะหมดยกสุดท้ายนะครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนท่านแรกหันไปหาท่านที่สองมองไปหาท่านสุดท้าย สุดท้ายแล้วหงายมือไปที่ Is Red Corner Winner มุมแดงครับพี่น้องครับ นะ รถ